เริ่มแรกก็สุ่มซิมมาหนึ่งนางนะคะ ก็ได้เป็นคนนี้เลย จริงๆ ตอนแรก character ที่วางไว้เนี่ยคืออยากได้ซิมแนวแบบตัวเล็กน่ารักออกแนวการ์ตูนการ์ตูน fairy fairy ก็เลยเลือกหุ่นให้มันตัวเล็กตาม
ก็
character ที่วางไว้นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันเกิดปัญหา เพราะว่ามันปรับโครงหน้ายากมากขอมาแชร์
อ่ะ
trick ก่อนนะคะ วิธีการปรับโครงหน้าของซิมเราเนี่ยเราจะปรับให้หน้าเล็กที่สุดค่ะ แล้วก็ให้เป็นโครงหน้ารูปหยดน้ำก็คือตรงหัวเนี่ยจะมีความกลมๆเหมือนหยดน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเป็นเป็นปลายหยดน้ำก็คือเป็นหยดน้ำคว่ำนั่นเองไม่เชื่อก็ลองเทียบจากอีโมจินี้ดูได้เลยค่ะ
เชื่อ
บอกเลยว่าไม่ต่างกันเลยต่อไปที่จะปรับนะคะก็คือดวงตาค่ะทุกคนเพราะรู้สึกว่าดวงตาเนี่ยสำคัญมากๆเลย
แล้วสิ่ง
เพราะว่าเป็นสิ่งที่กำหนดเลยว่าจะทำให้ซิมเราสวยหรือว่าซิมเราไม่สวยชอบสร้างซิมให้ตาโตนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นการ์ตูนแล้วก็จะมีความน่ารักกว่าแบบความตาเล็กๆจมูกเนี่ยก็ต้องให้ปีกจมูกอะเล็กแล้วก็แค่พอกับหัวคิ้วด้านบนนะคะ
เราจะ และจะ
ส่วนปากเนี่ยก็ต้องให้แบบเบิร์นๆแบบใหญ่ๆเลย
ต่อมา
การเลือกโครงหน้านะคะ trick เนี่ยก็คือการทำยังไงก็ได้ให้ซิมดูไม่แก่ค่ะ คือการไม่เลือกโหนกแก้มสูงแล้วก็การไม่เลือกแก้มเพราะสองอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ซิมดูแก่แล้วก็มีอายุมากๆแต่งมายังไงเนี่ยซิมก็ยังจะดูแบบอิดโรยดูไม่สดใส
แฟบ
การปรับระยะของปากกับจมูกเนี่ยก็สำคัญนะคะทุกคนอันนี้มันอยู่ต่ำลงพอเราปรับขึ้นเนี่ยซิมเราก็ดูสวยขึ้นเลยทุกคนว่าไหมก็มาถึงขั้นตอนการใส่
อันนี้
skin detail นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากมากมากที่สุดในการแต่งซิมเลยค่ะทุกคนโครงหน้าว่าสำคัญแล้วนะคะ
คง
แต่ skin detail เนี่ยถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะของเราเนี่ยยืนพื้นด้วยสาย
ซิม
MM นะคะพวก skin detail เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นสาย MM ทั้งหมดเลยชอบสาย
ที่
MM เนี่ยเพราะเขาจะออกแนวการ์ตูนมากกว่าสายอัลฟาค่ะจะมีความละมุนกว่าเยอะเลยเราก็จะออกไปกด
จุดเลย
mod ลบเงาในตานะคะ ก็คือ mod No Shadow นั่นเองที่ทำให้สาย
เป็นทริค
MM เนี่ยมีความละมุนขึ้นนะคะทุกคนเงาในตาสีดำๆเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วมาแอบจัดการกับตานิดนึงนะคะเพราะรู้สึกว่ามันยังขัดขัดๆอยู่นิดนึงค่ะทุกคนก็เลยปรับไปปรับมาสรุปว่าได้แบบนี้เนาะไม่รู้ว่าเป็นแบบเดิมหรือเปล่าอะจำไม่ได้แล้ว
ขอบ
อันนี้ก็มาเลือกเป็น contact กันนะคะ contact ที่เราชอบนะคะ ช่วงนี้จะมีความเป็นแนวอนิเมะนิดนึงค่ะทำให้ซิมเราดูมีความเป็นการ์ตูนมากยิ่งขึ้นส่วนปากเนี่ยก็เน้นแบบอุมๆค่ะ
ส่วน
ปากบนปากล่างหนาเท่ากันจะได้มีความแบบจุบุจุบุเหมือนฉีดฟิลเลอร์มา สิบยี่สิบซีซีพวกอวัยวะพวกนี้เราไม่ได้ใช้ของเกมเลยนะคะ
พวก
ทุกคนส่วนใหญ่จะโหลดมาเป็น preset ข้างนอกหมดเลยก็คือเป็น mod นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาทำถึงกว่ามากๆ วิธีเลือกจมูกให้ซิมของเรานะคะ เราจะเลือกให้มันมีความใกล้เคียงความจริงมากที่สุดค่ะ คือหนึ่งรูจมูกมันต้องสมจริงบางอันคือเหมือนเอาแบบว่าสีดำมาขีดเป็นรูจมูกอะรูจมูกน้อยมากก็ช่วงนี้อินกับซิมหน้าแบบอ้วนๆมีแก้วนะคะ
เพราะ แล้ว
ก็เลยปรับให้น้องมีความหน้าบานขึ้นมา
แล้ว
ก็รู้สึกว่าคิดถูกมากเลยเพราะน้องดูมีความสดใสดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเวอร์จากที่เราโมโครงหน้าเสร็จแล้วนะคะอวัยวะทุกอย่างคือติ๊กถูกหมดแล้วได้ดังใจแล้วนะคะ
หลัง
เราก็จะมาใส่ skin detail ซึ่งมันก็คือพวกถุงใต้ตา
ค่ะ
ชั้นตา ขนตา หรือแม้แต่กระทั่งเงาบนหน้านะคะ เราก็จะมาใส่ในขั้นตอนนี้กันเลยอยากให้ทุกคนทำนะคะ
เลย
ขั้นตอนนี้เพราะรู้สึกว่าถ้าสมมติเราไปแต่งหน้าแล้วเนี่ยบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องแต่งเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเราสามารถใส่ลงไปใน skin detail ได้เลย ยกตัวอย่างปัญหานี้เห็นภาพกันเลยค่ะ ใครเคยเป็นบ้าง อยากใส่แว่นตาแต่ก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าใช้ mod ขนตาในแว่นตาไปแล้วว่าถ้าทุกคนเลือกมาหาใน
แต่
skin detail ก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยใน skin detail มันก็มีขนตาให้เราเลือกใส่นี่นาเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใส่แว่นตาได้โดยที่ไม่ต้องเลือกขนตาในแว่นตาอีกแล้วพูดง่ายๆ
เรา หรือ
คือการที่ทุกคนเข้ามาจัดการใน skin detail ก่อนเนี่ยคือเพิ่มโอกาสให้ทุกคนได้ใช้ mod อื่นๆ เพิ่มเติมได้มากขึ้น อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
อัน
ตรงจมูกกับตรงคอเนี่ยจะมีเงาเพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็น trick ของเราเลยการสร้างซิมของเราทุกตัว จะต้องใส่เงาลงไปให้น้องด้วยรู้สึกว่าในการ์ตูนแบบพวกอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขาจะมีแสงและเงา
เพราะรู้
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ดูเหมือนแบบถอดออกมาจากอนิเมะเลยดูมีความเป็นการ์ตูนเข้าไปใหญ่เลยอะอันนี้ก็มาถึง
ชอบ
session การแต่งหน้านะคะเมื่อกี้ก็ลืมพากไปหลายอย่างเลยค่ะทุกคน สิ่งที่นอกจากเงานะคะ ต้องห้ามลืมใส่ก็คือการใส่ไฮไลท์บนจมูกน้องเรารู้สึกว่าการสร้างซิมให้มันดูมีชีวิตชีวา
ค่ะ
แล้วก็การเพิ่ม detail ให้มันดู real มากขึ้นเนี่ยคือการใส่อะไรให้มันดูเหมือนคนจริงๆค่ะทุกคน เช่น แสงและเงา ซึ่งแสงและเงาเนี่ยเรามีแล้วแล้วก็มีแบบว่าแสงตกกระทบบนจมูกมันจะเพิ่มให้น้องดูมีมิติ แล้วก็ดูมีชีวิตเพิ่มมากขึ้นโทนการแต่งหน้าของเรานะคะ
สำหรับ
trick ของเราเลยค่ะทุกคนคือใช้สีไหนให้คุมทางหน้าเป็นสีนั้นนี้นะคะ
อย่างอัน
เราใช้ให้น้องเนี่ยเป็นทาลิปสีแดงโทนแบบติดแดงชมพูนิดนึง เราก็จะคุมทางหน้าให้มันเป็นโทนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะไม่ให้หลุดไปแบบแก้มส้มหรือว่าแก้มแบบชมพูจ๋าเพราะว่าไม่งั้นมันจะดูตลกแล้วมันก็จะดูโดดท่องไว้ค่ะ
ไป
คุมโทน คุมโทน คุมโทนแล้วน้องจะออกมาสวยส่วนขนตานะคะ
ส่วน
เราซ้อนเป็น สอง ช่อน้อย ทุกคนจะเห็นแล้วว่าช่อแรกเนี่ยจริงๆเราใส่มาตั้งแต่ใน skin detail แล้วนะคะ เป็นช่อบางๆ แต่ว่าช่อที่สองเนี่ยมาใส่ใน makeup นั่นเอง เพื่อทำให้น้องดูแบบปึ้งแล้วก็จึ้งมากยิ่งขึ้น
ทุกคน
ดูสิคือเหมือนกับแบบว่าพี่สาวโดยินเลยขนตาจับช่อสวยมาก ส่วนอายไลเนอร์นะคะ คือเราไม่เคยใช้อายไลเนอร์แบบว่าสีดำเลยจะใช้เป็นสีน้ำตาลตลอดเพื่อให้ตาดู soft แต่ว่ายังดูมี wing หางออกมาทำให้ตาดูยาวขึ้น ส่วนอายแชโดว์ก็คุมโทนค่ะทุกคนให้มันเป็นสีตามแก้มตามปากที่เราเลือกไว้นะคะ หน้าเนี่ยจะได้ไปในทางเดียวกัน
มาถึง
ตรงนี้นะคะก็ยังไม่เลิกกับหุ่นแบบว่า fairy character ตัวเล็กที่วางไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แต่รู้สึกว่าหน้าน้องเขาโตไปแล้วเนาะเป็นหุ่นแบบปกติดีกว่า
โอเคค่ะทุกคนก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ให้ทุกคนมาดูกันแบบใกล้ๆกันเลย close up ของน้องคนนี้ ภูมิใจมากรู้สึกว่ามีความแบบแก้มตุ๋ยเป็นกระต่ายตาโต จมูกเล็กปากแบบว่าอิ่มเอิบมากใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ
มาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราหน่อยนะคะ ต่อมาเราจะมาเลือกทรงผมกันเลยค่ะ ทุกคนจริงๆเป็น section ที่ยากมากพอๆกับการแต่งหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้ามาแล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าทรงไหนมันจะเหมาะกับน้องของเรา แต่ว่าทุกคนดูสิว่ากดไปเยอะมากกว่าจะเจอทรงที่ใช่ก็คือเป็นทรงนี้ค่ะ เป็นทรงสีน้ำตาลแล้วก็แซมด้วยไฮไลท์ปลายสีแดง แต่ว่ารู้สึกว่าพอมันไม่มีหน้าม้ามันไม่ได้ก็เลยโอเค เพิ่มหน้าม้าไปหน่อยอันนี้ก็เป็น mod ที่เราเพิ่มมานะคะ ก็เนี่ย creator คนนี้เรียกคุณ เอ็ม เอ็ม Sim คือเป็นหน้าม้าที่ควรมีติดบ้านทุกคน เพราะว่าจะเพิ่มความละมุนให้กับน้องซิมได้เยอะมาก เพราะว่าบางทรงเนี่ยผมมันสวยแต่ว่าบางทีมันไม่เข้ากับรูปหน้าของน้องซิมของเราใช่ไหมพอมีหน้ามาปุ๊บทุกคนเปลี่ยนลุคเลยเข้าเลยดูแบบว่าเป็นสาวเกาไปเลยให้เลือกหลายทรงด้วยนะคะ
คือมี
จะเป็น see through หรือว่าจะเป็นหนาๆแต่เรารู้สึกว่าน้องเข้ากับหน้ามา see through มากกว่าก็เลยเลือกว่าเป็น see through เนาะส่วนเรื่องการแต่งตัวนะคะ เราก็จะเป็นสายผสมค่ะทุกคนมีทั้ง เอ็ม เอ็ม แล้วก็มีทั้ง Alpha เนาะแต่ว่าช่วงเนี้ยคือชอบเสื้อผ้าแนว Alpha มากๆเลยค่ะ ก็เลยจับน้องแต่งตัวเป็นแบบว่าแนว Alpha ไปเลยเนาะแล้วก็น้องดูมีความเป็น NewJeans ค่ะทุกคนสาวเกาหลีแต่งตัวมาแบบสามลุคเลยนะคะสามลุคสามสไตล์ชอบแบบไหนกันคอมเมนต์ด้วยเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะทุก
คนชอบหรือเปล่า ถ้าใครอยากให้มาสร้างซิมอีกแบบนี้นะคะ ก็บอกได้เลยคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เอออัดแล้วก็ค่อยมาพากย์นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนแต่ว่า enjoy มากๆเลย แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปออกมาอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย